สวัสดีครับ เราจะมาเปลี่ยนกรอบกุญแจครับผมของ Isuzu D-Max นะครับผม จากกุญแจธรรมดาครับผม จะเป็นกุญแจแบบพับได้นะครับผมเป็นแบบนี้ นี่ กดปึ๊บ นี่ครับผม เวลาปิดก็ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ซื้อมาอีกตัวหนึ่งครับ ด้านในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราจะเอาไส้ไหนมันออกแบบนี้ เอามาช้อนมาให้เขากินข้าวหน่อย ช้อนช้อน เอาจานมาบอกคุณดิ จานด้วย
บ่ เอาแต่ซ้อนนำกัน
ฮะ เอาเอาถ้วยมาใส่นี่ด้วย น้ำ น้ำซุป เอามาวางแล้วก็แกะถุงเลยเทใส่
ข้าวหมูแดง
โอ้ย ไล่บตีไอ้โต๊ะแกะผมมีเลย
ฮะ
โต๊ะแกะ อ้อมตัวแทะโทรศัพท์อยู่ตรงไหนหาให้หน่อย ไปหาหน่อยนะ อยู่ในถุงไหนหาเดี๋ยวสิไล่ เดี๋ยวเอาเครื่องมือพิเศษมาก่อน มันจะได้โชว์กล่องน้ำเด้ แล้วลูกค้าว่ากล้ามาเฮ็ดน้ำเด้ เอาไขควงงัดตรงนี้ อู้ตาย นั่นไปหามาให้หน่อยอันนี้งัดออกได้เลย อ่ะดึงออกตึ๊บ
ใช่
อืม แค่เนี้ย
แต่ต้องเอาอันนี้ชิป ชิปออก
ไอ้คือชิป
ชิปออก
ชิปอยู่ในนี้
ใช่
เอาออกยังไงครับผม
ต้องเอาไดร์เป่าผมว่าซั้นก็ ไอ้
บัดกี้
บ่ ไอ้แนวเป่าความร้อน
เปิดความร้อน
ให้มันละลายแล้วก็เอาออกมา
มันสิบ่พังบ่
บ่พัง เป็นชิป มันมีชิปบ่ บ่มีชิปสตาร์ทรถบ่ได้
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าชิปหายตัวนี้
อ่า
ชิปหายแล้วสตาร์ทรถไม่ได้นะ
สตาร์ทรถบ่ได้
อืม
สตาร์ทบ่ได้ แต่ว่ากดรีโมตได้ แต่ว่าสตาร์ทรถให้ติดบ่ได้
สตาร์ทได้
ถ้าบ่มีชิปอันนี้
อ๋อ ห้ามชิปหายนะครับทุกคน ชิปตัวนี้ ต้องเก็บชิปให้ดีๆนะครับผม
ต้องเอาไอ้ อะไรมาเป่า
เอาไดร์เป่า
ไอ้เครื่องเป่าลมร้อน
มันมีไดร์เป่าผมอยู่
เดี๋ยวผมก็ได้ เป่าร้อนเดะ
อืมมันร้อนพออุ่นๆอยู่
โอ้ย <laughs> มันสิออกบ่ล่ะ ร้อนมันก็ต้องร้อนเลยแหล้วเนาะ เขาทากาวไว้เห็นไหม
อ่ะลองเบิ่งก่อนได้
เราต้องเป่าให้กาวมันละลาย
อืม
แล้วก็แกะออกมา
แคะบ่ได้บ่
แคะจั่งใดกาวแน่นปานนั้นสิไปแคะจั่งใด ชิปมันก็แตกตั่ว
อืม
อือ เขาเฮ็ดไว้แบบเป๊ะเป๊ะนะ
อืม
เราต้องเอากาวเป่า เป่าเป่าให้กาวมันละลาย
แล้วละลาย
แล้วเอาออกมาแม่น
แกะออกมาอ๋อ
มันก็บ่ได้ยาก แต่มันก็บ่ได้ง่ายเดะ
อืม
อา
อันนี้
แม่น
คันดำเคยเปลี่ยนไปแล้วครับตัวนี้
อันนี้เปลี่ยนหมดแล้ว
อันนี้เปลี่ยนตัวตัวนี้เปลี่ยนไปแล้ว แต่เขาอยากได้โลโก้แดงครับผม อันนี้เทิบแต่คือบ่กรอบนี่มาใส่ตัวนี้เลยซั้น
ฮะ
เนี่ยแกะกรอบนี้มาใส่ตัวนี้เลย
นี่
หือที่สิใส่สองอันเลย
ใส่สองอัน นี่
อ๋อหมายถึงว่าตัวนี้ก็ปล่อยมันเอาตัวเนี้ยเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นกรอบเนี่ย
บ่ ก็จะเปลี่ยนเป็นกุญแจสำรองเลย ใส่ทั้งสองดอก
อืม
ใส่ทั้งสองดอก
อืมเนี่ยดูกุญแจรถผมครับผม ผมก็ไม่เข้าใจว่าสวยตรงไหนนะครับผม นี่ตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้ เนี่ยยุ่งยากต้องมากดโอ้เนี่ยพร้อมใช้เลยไม่ต้องกดนะครับผม
ก็นี่
นั่นแหละมันยุ่งยากนี่แหละ
อืม บ่ยุ่งยากดอก บ่ยุ่งยากปานใด
เนี่ย
พับเก็บได้
โอ้นี่ก็เก็บได้คือกันนี่
อืม
นี่ความยาวใกล้เคียงกันเลยเนี่ยอ่ะแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย อันนี้มัน
เออ
ห้อยนี่มันก็ สมมุติเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋านี่ปุ๊บนี่
เออ
จอโทรศัพท์แตกเลยเดะ
ไอ้แต่เราก็อย่าไปแหย่เข้าตั่ว
อ๋อ บางคนมักห้อยนี่เอวนี่เด้ ห้อยเอวจั่งซี้นะ
อืม
มักห้อยเอวนี่ปั๊บ ปั๊บ เห็นไหม
เออ
ถ้าเป็นจั่งซี้เห็นไหม
เออ
เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋ามันก็จะแตก
อ๋อ
อา แตก แตกหลายอันแล้วฟิล์มกระจกแตกหลายอันแล้ว
อ๋อ
เราก็ต้องพับไว้
อืม
อา นี่ นี่คือประโยชน์ของมัน
อืม
อันนี้เอามาห้อยนี่ปุ๊บนี่เอา
จ้ะ
แตกเดะนี่เอา นี่ เวลานั่งเวลาหยังปุ๊บนี่ก็ฟิล์มกระจกแตกเลย จอโทรศัพท์แตกเลย แต่มาใส่กระเป๋า
ไอ้ผมคือสิได้ใช้แบบนี้ล่ะ
โอ้ ออกแบบมาดีเนาะ
คือสิบ่มีขายให้ใส่ดอกมั้งแบบนี้ <chuckles> ก็มีอยู่แต่ก็สิแพงอยู่แหละ บอกราคาได้บ่นี่ บอกราคาได้บ่นี่
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบาทนี่แหละ
โอ้ย คือถูกแท้ แม่นบ่ล่ะ
อ๋อสั่งแอปส้มมา
อืม แอปส้ม ถ้าลูกค้าอยากได้นี่ มีขายบ่
ข้าอยากได้
อืม ส่งดอกกุญแจมาให้เฮ็ดให้เนี่ย เบ็ดเสร็จเลย
สั่งหม้องใดก็มีขายแต่ว่าต้องไปร้านกุญแจปั๊มเดะ
อ๋อ หาไม่เจอ
ไปร้านกุญแจปั๊มเดะ
หาไม่เจอ เอาคุณพี่เขาหาไม่เจอ กล่องมันขาวๆนะ นะ มาถ่ายวิดีโอให้ เดี๋ยวพี่ไปหา อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า อยู่ในลิ้นชักหรือเปล่า ในลิ้นชักหรือเปล่า ข้างนอกไม่มีเหรอ ไปดูสิ
อันนี้ส้มนะ
แกะเห็นยังอ่ะคุณพี่
แก้วคือแค่นี้
อืมอืมมือเจ้าของเด้อมือเจ้าของเด้อมาแล้วมาแล้วคนนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้ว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 
โอ้ย
อืม
โอ้เครื่องมือพิเศษครับ
โอ้โฮ เจอตัวงัดมาปึ๊ดทีเดียวออกเลย เอาหือนี่มันต้องแบบนี้ คือว่ามันสิออกอยู่แล้ว <laughs> มันจะออกอยู่แล้ว
สิออก
อืม อันนี้ล่ะ ใส่ปุ๊บตรงล็อกพอดีมันบ่
อ่า ตรงรุ่นตรงรุ่น
ตรงรุ่นตรงล็อกพอดี
คลิปเขาก็มาใส่นี่
เอาได้ประผมอ้อมให้หน่อย ฮะ เอาได้ประผมอ้อมหน่อยเฮ้ยอะไรล่ะ
คลิป
กระเป๋า
คลิปเขามาใส่นี่นี่
อืม
ทำนี่ก็กดได้ละ
นี่ล่ะ ไหนคือหนิ่งไง
หึ
คือหนิ่งแท้
ล็อกประตูบ่แน่น ล็อกประตูบ่แน่น
แม่นบ่ ไป อ่ะเสียบปลั๊กให้ด้วย เสียบปลั๊กให้ด้วย
เนี่ย
อ่ะเร็ว
เสร็จแล้วอืม
อืมมันก็ได้จ้ะ
เสร็จแล้ว โอ้ฮอดบ่ฮอด
อืม ใส่เวลาเนี่ยอ่ะสั่นถือเอา
ฮอดบ่ฮอด
ฮ้อนบ่โอ้ก็ฮ้อนส่ำนี้ล่ะ ต้องใช้เวลาเนี่ยแต่ว่าเปิดลมแรงก็บ่ฮ้อนแหล้วเปิดลมค่อยๆติล่ะ
ฮะ
ลมลม
เขาก็ใส่ลมแรงนี่ล่ะ
บ่อืม จักนาทีถึงสิได้ เอาหยังเคลียร์
มันร้อนอะ
เอาหยังเคลียร์เอาตัวนี้เคลียร์ได้อยู่บ่ เอาตัวนี้เคลียร์ได้บ่ โอ้ยข้อยได้ไปเคลียร์หยังวะนี่ โอ้ได้ไปเคลียร์อะไรอ้าวมีแต่ขี้ดินเลยเนี่ย โอ้ เขาเบิ่งจั่งใดล่ะ พอได้ผลอยู่บ่
อะ
โอ้ยอย่าหันมาทางพี่ล่ะโอ้ยตายแล้ว
เออ
อ๋อต้องขูดกาวมันออก กาวมันหนาบ่
บ่หนาปานใด
บ่หนาปานใด นี่ที่ว่าละลายหรือบ่ละลายเนี่ย
ยัง
ยัง เอาเป่าอีกซั่น เอาผมให้ทายว่าไดร์ตัวนี้ซื้อมาจักบาท
นี่
อืม
ประมาณ
อืม
อยู่ระหว่าง
ระหว่าง
หกร้อยฮอด เก้าร้อยเก้าสิบบาท ฟันธงบ่ได้
นี่ ยี่ห้ออิหยังนี่ ซีฟล่าอิหยังนี่นะ
จักบาทเนี่ย
ซื้อมาจาก Hardware House
จักบาท
ร้อยแปดสิบกว่าบาท
โอ้ย <chuckles>
หรือว่าสองร้อยแปดสิบกว่าบาทนี่แหละ มีสองราคา นะ ตามราคานะ ก็ต้องให้เวลามันแหน่จักหน่อย ถ้าเจออันเก่าผมนะ ละลายหมดแล้วไอ้พลาสติกตัวนี้
โอ้ย อันอยู่เรือนน่ะแดงเลย
ฮะ ไหนเบิ่งแดงบ่ บ่แดง บ่เห็น ไว้เป่าผมนะ เดี๋ยวสิเอาบักราคาแพง ละลายหมดเลยเด้ บอกกล่องน้ำเงินนะ หกร้อยองศาเซลเซียส อืมกล่องบ่ชัดคือกัน เอามันไป เอามันไป หนึ่งนาทีผ่านไปนะครับผม อืม นั่นแหละ เริ่มละลายแล้ว เราสิมีโอกาสทางชิปบ่เนี่ย
ฮะ
ทางชิปพังบ่
อ๋อ มันอยู่ทางข้าง
เอ่อ เราต้องเซาะด้านข้าง เอาไฟแช็กบ่
หือ บ่ได้
บ่ได้ เดี๋ยวต้องใส่เวลาเป่าหลายกว่านี้บ่ผมว่า
กาว
เราพยายามเซาะทางข้างมันนั่นเด้อ เซาะทางข้างมันนะครับ ท่านผู้ชม เราจะพยายามเซาะด้านข้างมัน ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือชิปมันแหละมันบ่
แม่น
ไอ้ที่เราเห็นนี่ชิปมันแล้วนะครับผม เราเซาะด้านข้างมัน
เอาทากาวไว้ดีเด้
ตัวนี้สิบ่แหลมกว่าบ่
เย็น
แหลมแล้วแบบนี้ ครับผม ขั้นตอนยากสุดก็คือเป่าตัวชิปนี่เองนะครับผม ส่วนตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่สิท่าผมซื้อเครื่องกัดดอกกุญแจก่อน สิได้ไปกัดให้ เออๆๆๆๆๆๆเอองัด งัดขึ้น เดี๋ยวๆๆเออเอองัดแรงขนาดนี้สิบ่พังเลยบ่อืมกลัวมันกระเด็นหายครับ
ออกแล้วออกแล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วอืม ไปจักหน่อยบ่
เอาอีก
ตอนนี้คันดำกำลังอ่านไลน์อยู่ครับ นี่รถเชฟคันนั้นเป็นหยังน้อกแก๊กๆอยู่
ฮะ
รถเชฟ เชฟครุฑ
เป็นสิบสาม
คอนโดนี่ น้องจิ้งจก น้องจิ้งจกของผมนะครับผม ผมเลี้ยงไว้ครับน้องจิ้งจก หากินแมลงครับผมโอ้ยตัวนี้ตัวร้าย
ห้า สามแปดสิบสามแปดสิบสามลบห้า
อืม
แปดสิบสามลบห้า แปดสิบสามลบห้าลบ
เดี๋ยวเจ็ดสิบแปดก่อน
หก แปดสิบสามลบห้าลบหก สาม สาม ห้าลบหก แปดสิบสาม ลบห้าลบหก ลบยี่สิบ
หาตัวนิ่มๆหาตัวนิ่ม ไม่มีตัวนิ่มเลยอ่ะ นะ อืม มันความร้อนสุดเลย อึบ อึบ มันบ่ค่อยร้อนบัดจั่งใดออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม ก็ว่ามันงัดเด้ หัวไปชน นั่นในไม่ขึ้น แต่ว่าขึ้น ถ้ากาวมันละลายก็น่าสิขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่งแหละผมว่า ติดกาวหรือเปล่า
อีกกันนะ
จะเปิดความร้อนบ่ล่ะ ความร้อนได้เปิดบ่ล่ะ
ฮะ
ความร้อนได้เปิดบ่ล่ะ ความร้อนไหม
เปิดแล้ว
ปิดแล้ว มันจะเปิดลมแห้งบ่มันก็เลย ก็เลยบ่ค่อยร้อนบ่ ปกติ โอ้เสียงลมดังขนาดนี้ บ่ธรรมดาเด้ โอ้โห มา
โอ้ขึ้นแล้วกาวละลายแล้ว
อู้ยกาวบ่ละลาย
อืม
กาวมันบ่ละลายโอ้ย
อืม
หักบ่
แค่นี้บ่
ให้เบิ่งสภาพได้เป็นจั่งใด
จังก่อนทัน เอิ้นชิป
อืม นี่หม้องนี้พี่เจาะเป็นร่องเลยนี่
เอานะ
หือ
กันละ เป็นห้อยน้อยนึง
เนี่ย โอ้แม่นบ่
มา
มันสิใช้ได้อยู่บ่นี่
ไป
แต่กล้องแนมบ่เห็นเลยเป็นรอย เลยนะครับท่านผู้ชม อืม น่ะเห็นบ่วุบเข้าไปนะ แนวตั้งตัว ใส่กาวคือเขาบ่ล่ะ
บ่ต้องกาว กาวให้หยังมันอยู่ในนี่ไหม
อ๋อมีบอดี้บังคับอยู่
อันเดะ
อ๋อนี่ร่องมันนี่
ว่ามีร่องของมันอยู่
ใส่ปั๊บ ปั๊บ คือบ่เข้าล่ะ มันติดชิปบ่ผมว่า ฮะ
หือ
มันมันติดชิปบ่ผมว่า ชิปบ่เข้าร่องบ่ ผมว่าชิปบ่เข้าร่องนะก่อนพี่ แกะไปเบิ่งเด้อ ชิปว่าเขาลองแล้วผมว่า นานผมว่าแล้วชิปว่าเขาลองพี่ต้องใช้ลองนี้แม่นโอ้ เอ้ยแค่นี้เองถูกต้องแล้ว อ่า โอ้เป๊ะเป๊ะนะครับผมไหนลองเบิ้ง โอ้ ไหนลองสไลด์มีดเบิ้ง อู้มองไม่ทันเลยครับผมความเร็วสูงมากอื้อหือ
ใส่ตั้งมา หักแล้ว
<laughs> เอาเอาไหมเอาไหมดีดดีดลองดีดพร้อมกันเบิ้งอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม อืมพี่ลินกดตัวนี้ก่อนไหม <laughs> ลินกดตัวเก่าก่อนแล้วก็ไปก่อนนะหนึ่งสองแหน่ เออสรุปก็ดีดดีอยู่อันเก่าก็ดีดดีอยู่ครับผมดีดไวมากเลย โอ้พร้อมกันเลยครับผม
เห็นปะ
สวยไหมครับ
ก็เอาไปกัด
เอาไปกัดดอกครับผม
ไปกัด
กัดดอกก็ใช้ได้เลยนะครับผม สวยงามสวยงาม
เอา ไปแล้ว
หากลูกค้าท่านใดสนใจครับผมทำกุญแจรีโมท นะครับผมสามารถสอบถามกันได้นะครับผม กุญแจรีโมทเราก็เรียบร้อยนะครับผมกัดดอกก็ใช้ได้เลยนะครับ